สอง นะคะ ฟัง คนที่ คนที่มีท้ายบัตรประชาชนเลขสองหรือเอาเลขสามตัวบวกกันจนกว่าจะได้เลขหนึ่งตัวแล้วมาได้เลขสอง คนที่ได้เลขสองฟังให้ดี คุณห้ามทำงานคนเดียว อืม คุณห้ามทำงานคนเดียวนะคะสำหรับคนหมายเลขสองเมื่อไหร่ที่คุณทำงานคนเดียวคิดคนเดียวเริ่มต้นคนเดียวหรือทำอะไรคนเดียวก็ตามคุณจะไม่ประสบความสำเร็จ อันนี้ไม่ได้แช่งนะคะแต่คุณไม่มีทางประสบความสำเร็จเลขสองตามตำราคือเลขคู่ ถ้าคุณทำอะไรเป็นคู่ไม่เป็นคี่คุณประสบความสำเร็จง่ายกว่าทุกคนทุกเลขเลย เพราะเลขสองต้องทำงานเป็นคู่ สมมุติว่าคุณอันนี้คือสมมุติเข้าข้างออนไลน์ไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเราอยู่ในในเรื่องของออนไลน์สมมุติว่าคุณนะคะ มีทีมงานคนเดียวรวมคุณเป็นสองโอ้โหลุ่งกระชูด ฉุดไม่อยู่ แต่พอมีคนมาเพิ่มอีกคนเป็นสามมันเป็นเลขคี่ให้คุณรีบหาคนมาอีกให้ได้เป็นเลขคู่ คุณต้องทำงานหรือทำอะไรเป็นเลขคู่เท่านั้นซื้อหมอนต้องซื้อคู่ซื้อสินซื้อตุ้มหูต้องซื้อเป็นคู่ทำอะไรต้องทำเป็นคู่ซื้อเป็นคู่แล้วคนหมายเลขสองฟังนะคะคุณจะเป็นคนที่มีอารมณ์อยู่เหนือเหตุผล คนหมายเลขสองนะคะ ทำไมคุณต้องทำเป็นคู่ เพราะคุณเป็นคนที่ใช้อารมณ์เหนือเหตุผล เมื่อไหร่ที่คุณคิดคนเดียวทำงานคนเดียวอยากรวยคนเดียวคือกูจะทำอ่ะแต่กูไม่ชอบมีทีมไม่ชอบทำเป็นคู่อะไรก็ตามฟังนะ ผิดแล้วค่ะไม่ได้เพราะคุณเป็นคนอารมณ์อยู่เหนือเหตุผล พัง พังค่ะนะคะคนที่ได้เลขสองคุณไปดูนะว่าสิ่งที่ครูพูดที่ย้อนมาย้อนอดีตมาจนถึงปัจจุบันมีตรงบ้างไหมนะคะอืมถ้าไม่ตรงก็ให้ไปทำอย่างที่ครูบอกวิธีแก้นะอย่างเช่นหมายเลขหนึ่งก็คือไปสร้างตัวเองให้เป็นผู้นำให้ได้อันเลขสองทำทุกอย่างให้เป็นคู่คู่ซื้อแจกันซื้อเป็นคู่ซื้ออะไรให้พยายามเน้นคำว่าคู่นะคะคนหมายเลขสองนะแล้วอารมณ์ของคุณมันจะโหลดลง มันจะทำให้คุณมีเหตุผลมากขึ้นงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จ